สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวในทดลองทำดูแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆเลยค่ะผิวเนี่ยจะใสมากๆเลยนะคะ ได้สูตรมาจากต่างประเทศนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้กาแฟ ใครจะใช้กาแฟแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนนะคะเขาจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ใบหน้าของเราเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เราจะใช้นมรสจืดธรรมดาเลยนะคะ ใครจะใช้แบบไหนได้เลยนะคะ ใครมีนมเปรี้ยวใช้นมเปรี้ยวได้เลยนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือมะนาวนะคะ ในส่วนของมะนาวเขาจะมีกรด AHA ก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มะนาวก็มีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะ ใครแพ้น้ำมะนาวก็ให้ใช้น้ำมะเขือเทศแทนได้เลยนะคะ หรือน้ำสับปะรดนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำมะนาวนะคะ ให้เราคนให้เขาละลายแบบนี้เลยนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อน หรือจะใช้เป็นสำลีจุ่มแล้วก็มาเช็ดๆแบบนี้ได้เลยนะคะ หน้าขาวไวมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ ส่วนตัวทำ ทดลองทำดูแล้วหน้าใสมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ หลังจากที่เราไปล้างหน้าออกแล้วนะคะ หน้าใสมากๆเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบก่อนนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าทำได้หน้าจะใสมากเลยค่ะ ขาวมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะ พอกหนากว่านี้ได้เลยนะคะ ใครมีสำลีใครมีแปรงก็อาจจะได้หนากว่านี้นะคะ หลังจากนั้นเราปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ